ก็กราบสวัสดีพี่ๆเพื่อนน้าๆน้องๆทุกคนนะผม เหมือนเดิมนะผมไล่อัดคลิปวีดีโอแบ่งปันพระเครื่องนะผม พี่ๆน้าๆคนไหนเข้ามาชมก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะผม ชอบองค์ไหนก็ add ไลน์แคปรูปมาสอบถามได้นะผม วันนี้ก็มีมาแบ่งปันนิดหน่อยนะครับหลากหลายสายนะครับ พี่ๆน้าๆคนไหนสนใจสายใครก็ไลน์แคปรูปมาสอบถามได้นะผม ครับโอเคครับผมเริ่มที่องค์แรกเลยนะผม นี่ครับ เป็นพระผงนะผมหลวงพ่อปานวัดบางนมโคนะผมนี่เป็นพิมพ์ขี่หนุมานนะผม เป็นย้อนยุคนะผมนี่ รุ่นสู่พุทธภูมินะครับปี36นะผมนี่ วัดบางนมโคนะผม ผสมมวลสารเก่านะผมปลุกเสกพิธีใหญ่นะผมพิธีเสาห้านะผม นี่เป็นเนื้อดินนะครับ ครับเก่าสวยๆนะผม ครับเป็นย้อนยุคนะผมนี่ครับ รุ่นสู่พุทธภูมินะครับวัดบางนมโคนะผมเนี่ยด้านหลังก็เป็นยันก่อเพชรนะผม เนี่ยปี36นะผม เนี่ยผสมมวลสารเก่านะครับเนี่ยอุดผงนะครับเนี่ยผง มวลสารเก่ามาผสมนะผม เนี่ยพี่นานาคนไหนสนใจสายใครก็ไลน์แคปรูปมาสอบถามได้นะผม นี่ครับ ตรงนี้ก็แบ่งปันที่190 บาทพร้อมส่งนะผม พี่นานาคนไหนสนใจสายใครก็ไลน์แคปรูปมาสอบถามได้นะผม เนี่ยเข้าไปอ่านประวัติดูนะผมเนี่ยปลุกเสกพิธีใหญ่นะครับพิธีเสาห้านะครับ จะมีพิมพ์ใหญ่กับพิมพ์เล็กนะผมนี่เป็นพิมพ์เล็กนะผม พี่นานาคนไหนสนใจสายใครก็ไลน์มานะผม เนี่ยไว้บูชาพุทธคุณได้นะผมเป็นย้อนยุคนะผมปี36ครับ190 บาทพร้อมส่งครับโอเคครับผม ครับต่อไปก็เป็น นี่ครับ เป็นรูปหล่อนะครับหลวงพ่อเงินวัดบางคลานนะผมเนี่ยเป็นเนื้อผงนะครับเนี่ยเป็นย้อนยุคนะผม ครับนี่ออกประมาณปี33นะผมเนี่ยเข้าไปอ่านประวัติดูนะผมประกันแท้นะผม นี่ครับ ดูพิมพ์คมชัดลึกนะผมนี่ครับผสมผงมวลสารเก่าสวยๆนะผม นี่ครับรุ่นนี้จะมีอุดกิ่งนะครับนี่ครับอุดกิ่งใต้ฐานนะครับ มีเสียงนะผมนี่ครับ ไม่ค่อยเห็นนะครับดูไขมวลสารนะครับ พี่นานาคนไหนสนใจสายใครก็ไลน์แคปรูปมาสอบถามได้นะผมนี่ครับแต่ก็ขอบก็จะมีตะเข็บอย่างนี้นะครับ นี่ครับ ออกประมาณปี33นะผม นี่ครับพี่นานาคนไหนสนใจสายใครก็ไลน์แคปรูปมาสอบถามได้นะผม นี่ครับ เป็นเนื้อสวยๆเลยนะครับเนี่ยพิมพ์คมๆนะผม นี่ครับองค์นี้ก็แบ่งปันนี่190 บาทนะครับเท่ากันนะครับพร้อมส่งนะผม นี่ครับพี่นานาคนไหนสนใจสายใครก็ไลน์แคปรูปมาสอบถามได้นะผม นี่ครับ สวยๆนะผม ครับเข้าไปอ่านประวัติดูนะผมนะครับ ประมาณปี33นะครับเนี่ยขอบจะมีตะเข็บนะครับ ครับ กันแท้นะผมพี่นานาคนไหนสนใจสายใครก็ไลน์มานะผม190 บาทพร้อมส่งครับโอเคครับผม ครับต่อไปก็เป็น นี่ครับ พระผงนะครับพิมพ์รูปเหมือนหลวงพ่อเกษมเขมโกนะครับผม นี่ครับ อันนี้เป็น รุ่นมหากุศลนะครับปี32นะครับผมนี่ครับ นี่ปลุกเสกพิธีใหญ่นะครับเนี่ยวันวิสาขบูชานะครับผม นี้เป็น หลวงปู่ดูนะครับร่วมอธิษฐานจิตนะครับผมทางฌานนะครับวิถีนะครับผมนี่ครับ มาร่วมอธิษฐานจิตใน นี่ครับพระผงพิมพ์นี้นะครับผมนี่ครับ พี่น้าคนไหนสนใจสายใครก็ไลน์แคปรูปมาสอบถามได้นะผม นี่ครับเป็นมหากุศลนะครับอย.นะครับปี32นะครับผมลูกศิษย์ลูกหาจะรู้จักกันดีนะผม พระผงรุ่นนี้นะผม นี่ครับจะมีผสมผงมวลสารหลวงพ่อนะครับ เกศานะผม นี่ครับพร้อมจีวรนะผม นี่ครับหลวงพ่อเกษมเขมโกนะครับมีเก๊นะผมรุ่นนี้นะครับดู คมๆนะผม นี่ครับตัวหนังสือนะครับนี่ครับพี่นานาคนไหนสนใจสายใครก็ไลน์แคปรูปมาสอบถามได้นะผม ของเก๊นี่ตัวหนังสือจะเบอร์นะครับนี่ครับรุ่นมหากุศลนะครับ นี่ครับวิสาขบูชาปี32นะครับผมสุสานใต้รักลำปางนะครับผม ปลุกเสกวิธีใหญ่นะครับเนี่ยลูกศิษย์ลูกหารู้จักกันดีนะครับรุ่นนี้นะครับ หลวงปู่ดูร่วมอธิษฐานจิตปลุกเสกด้วยนะครับผมรุ่นนี้นะครับ อธิษฐานจิตนะครับทางฌานนะครับผม เข้าไปอ่านประวัติดูนะครับผม เนี่ยพิธีดีมากนะครับผมเป็นรุ่นหนึ่งนะครับเป็นประวัติศาสตร์นะครับผมรุ่นนี้นะครับ ที่หลวงปู่ดูอธิษฐานจิตทางฌานนะครับผม เนี่ยพี่นานาคนไหนสนใจสายใครก็ไลน์แคปรูปมาสอบถามได้นะผม ตรงนี้ก็แบ่งปันที่390 บาทพร้อมส่งนะผม เนี่ยบางเว็บนี่เปิดแพงมากนะครับ เข้าไปอ่านประวัติดูนะผมพี่นานาคนไหนสนใจสายใครก็ไลน์แคปรูปมาสอบถามได้นะผม 390 บาทพร้อมส่งครับโอเคครับผม ครับต่อไปก็เป็น นี่ครับ เหรียญหลวงพ่อเกษมเขมโกนะผมนี่ครับรุ่นเกษมสุขนะครับนี่ปี38นะผมครบ7รอบหลวงปู่นะครับ นี่ครับอายุครบ84พรรษานะครับ84ปีนะผม นี่ครับเหรียญนี้ออกแบบด้วยบล็อกกระสาบนะครับนี่เกษมสุขสวยมากนะผมเนี่ย เหรียญหมดห่วงนะผมเนี่ยไม่มีห่วงนะครับ นี่ครับ สวยมากนะครับพี่นานาคนไหนสนใจสายใครใกล้ไลน์แคปรูปมาสอบถามได้นะผมนี่ครับสามนะนะครับ เป็นยันของหลวงพ่อนะครับหลวงพ่อเกษมเขมโกนะครับผม สำนักสุสานเต้ลักลำปางนะครับ เหรียญจริงสวยมากนะผมนี่ครับเหรียญหนาๆนะครับ เป็นบล็อกกระสาบนะครับผมนี่ครับ ก็ไม่ค่อยเจอนะผมเนี่ยครับ เกษมสุขนะครับ ที่ระลึกครบ7รอบนะครับผมนี่ครับอายุ84ปีนะครับปี38นะครับผม นี่ครับพี่นานาคนไหนสนใจสายใครก็ไลน์แคปรูปมาสอบถามได้นะผม เหรียญนี้ก็แบ่งปันที่ 350 บาทพร้อมส่งนะผมครับ พี่นะคนไหนสนใจสายใครก็ไลน์แคปรูปมาสอบถามได้นะผม ครับเข้าไปอ่านประวัติดูนะผม ครับผม ได้มาก็มาแบ่งปันบารมีหลวงพ่อนะผมพี่นะคนไหนสนใจสายใครก็ไลน์มานะผม350 บาทพร้อมส่งครับ โอเคครับผม ก็ด้านหลังก็เหมือนเดิมนะผมพี่ๆนะคนไหนสนใจสายใครก็ไลน์แคปรูปมาสอบถามได้นะผม แบ่งปันทุกองค์นับเข้ามาต่อรองสอบถามได้นะผมเช่าหลายองค์ก็ลดให้ได้นะผม ครับโอเคครับผมก็ฝากพี่นะคนไหนเข้ามาชมก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะผมชอบองค์ไหนก็แอดไลน์แคปรูปมาสอบถามได้นะผม โอเคครับผมครับผม